สนับสนุนโดย BrainBooster อาหารเสริมบำรุงสมองเพื่อคนใช้สมองทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะนักเรียน นักศึกษา และคนทำงาน วิตามิน B3 มีความจำเป็นต่อระบบประสาทและการทำงานของสมอง รักษาอาการเครียด และช่วยในการไหลเวียนของเลือด มีหน้าที่ในการเผาผลาญอาหารทำให้เกิดพลังและการสร้างไขมันในร่างกาย ช่วยทำลายสารพิษจากมลพิษได้ ตื่นขึ้นมาอย่างสมองโล่งสดใส เริ่มวันใหม่ด้วยสมองที่มีประสิทธิภาพเต็มที่ สั่งซื้อได้ทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ค่ะ ei-brainbooster.com Facebook Fanpage BrainBooster Line ei-brainbooster InstaGram ei_brainbooster และที่เบอร์ 061-460-1734 มาเพิ่มประสิทธิภาพของสมองไปด้วยกันกับ BrainBooster
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับน้อง ๆ จากทั่วประเทศเลยนะคะ เข้าสู่รายการ A Bit Eng A Little Bit of English เล็ก ๆ น้อย ๆ กับภาษาอังกฤษไม่กี่นาทีต่อวันที่จะทำให้เด็กทั้งชาติ ฉลาดขึ้นค่ะ แต่ฉันอยากยืนตรงแบบ โอเคนะเด็กๆ อย่างที่ตามกันมานานมากแล้วล่ะ พี่ว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนรายการของเราก็ส่งเสียงให้เรารู้บ้างนะคะเพราะว่าตั้งใจทำให้ทุกคนแบบเห็นว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากเลย ถ้าเกิดว่าเราเริ่มด้วยทัศนคติที่ถูกต้องแล้วฝึกอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ขจัดความกลัวเนี่ยไปด้วยตัวเองนะคะ เด็กๆเนาะยังไงก็ตามทุกคนทำได้นะคะ วันนี้มีหนึ่งคำในภาษาอังกฤษมาฝากกัน เป็นคำที่ใช้เยอะมากๆเลย แต่เด็กก็ยังคงสับสนอยู่ดี แต่วันนี้ค่ะ นักเรียนของเราต้องมาเลยนะคะ คุณเคค่ะ สวัสดีค่ะ ให้มาเลยให้มาเลยให้มา
สวัสดีครับ เอ้ยพวกคนหายไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ ฉันต้องเล่นว่าอะไรนะปกติอะ
ต้องบอกว่า
อยู่นี่เหรอไม่ฉันไม่ชินกับมุกอย่างนี้เอาด้านนี้เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่
ด้านนี้ เอ้ยคนอยู่ไหนเนี่ย
ด้านนี้
อ๋อด้านนี้โอเคสวัสดีครับ
คือดิฉันโตมาคนละแบบได้ไหม ไม่เป็นไรดิฉันไม่ get มุกพวกนี้เธอเข้าใจปะ
ไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยวไปคัดออกแต่เชื่อว่ามันคงไม่คัดหรอก
เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าวันนี้มีหนึ่งความรู้มาฝากนะเป็นคำที่ง่ายมากๆเลยก็คือคำ
ครับ
like
like
เอ้ยถ้าทำได้แล้วอีกรอบเลยก็ like
like
อาจจะไม่ต้องออกชัดขนาดว่า like
I like
<laughs> เวลาบอก I like you อย่างเงี้ย I like you ก็คือฉันชอบคุณ
ฉันชอบคุณ
เนาะประเด็นเรื่องของความชัดเนี่ยเราสอดแทรกตลอดเวลาว่าชัดได้แต่เวลาพูดให้เน้นความเป็นธรรมชาติเข้าไว้
ชัดได้ ธรรมชาติ ครับผม
คุณเครู้สึกว่าคนไทยเนี่ยเราพูดภาษาไทยชัดขนาดนั้นไหมเวลาพูดจริงๆอะรอเรือรอลิงเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชัด
นึกออกไหมคือพูดทุกคน
มันมีคำควบกล้ำบางคำเนี่ยอย่างผมเนี่ยคำควบกล้ำมันจะต้องคำควบกล้ำถึงจะถูก
เห็นไหมซึ่งเอาจริงๆแล้วสุดท้ายทุกภาษาเหมือนกันคือมันผิดเล็กๆน้อยได้แล้ว
ต้องชัด ครับแต่ว่าเข้าใจ
มันไม่ใช่ข้อผิดพลาดที่ใหญ่หลวงอย่าไปเครียดอย่างที่บอกเวลามีใครบอกว่ารักนะครับน่ากลัวนะ
ครับ <laughs> เฮ้ยคุณครับผมรักคุณมากเลยนะครับ
กับบางคนที่แบบเฮ้ยรักไหม
เฮ้ย
ไม่ชัดเลยแต่ว่าดูแบบ
รักเธอจังเลยอ่ะ คิดถึงเธออ่ะ
เอาล่ะซึ่งวันนี้ไอ้คำว่า like เนี่ย
like
มีอีกหนึ่งความหมายด้วยนะคะพี่โรจะสอนเด็กๆเสมอนะคะว่า
ครับผม
like แปลว่าเหมือนหรือชอบ
ฮะยังไงนะ
ไม่ใช่คำถาม อันนี้ไม่ใช่คำถามคำว่า like แปลได้ทั้งเหมือน แล้วก็
เหมือน ชอบ
ชอบได้ทั้งคู่ เคยได้ยินเพลงนี้ไหมก้องโลกมาก ๆ ของ Adele
อเดล
อาจจะมีเด็กงงว่าไม่ใช่ Adele เหรอคะไม่ใช่เนาะ
อเดล
เคยมีเด็ก Adele คนละคนละคนมั้งรู้จักเพลงนี้ไหม Someone like you
เพลงอะไร Someone like you
อันนี้แปลว่าคนที่เหมือนคุณหรือคนเช่นคุณนั่นเอง ไม่ได้แปลว่าคนคนหนึ่งที่ชอบคุณ
อ๋อ
Never mind
Someone like you
Never mind I find
ใช่ครับ
someone like you เคย้มีเด็กถามตลอดเชื่อไหมเด็กชอบถามว่าพี่
อู
loukgolf เวลาร้องเพลงภาษาอังกฤษทำยังไงให้มันเป็นภาษาอังกฤษดี คนไทยเวลาร้องเพลงภาษาอังกฤษอะบางคนจะเป็นอย่างนี้เลยนะ Never mind I find someone like you เคยเจอไหม I wish อย่างเงี้ย
เออไม่ต้องเคยเจอครับนั่นแหละคือผม
ไม่เวลาแกร้องแกเคยมา I wish nothing but the best
เดี๋ยว in the you too don't forget me
for you too พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
don't forget me
พอแล้วพอแล้วพอพอพอ
I am the you โอเคครับ
พอ ฉันควบคุมอีนี้ไม่ได้เพราะฉันเหนื่อยมาฉันเหนื่อยมาแต่เอาเป็นว่าถ้าอยากแนะนำนะ ที่จริงแล้วลองด้วยสำเนียงไทยมันก็ไม่ได้ผิดมาก
ครับ
แต่ถ้าเกิดอเดลมาฟังอาจจะงงเหมือนกันเนาะ
งงเฮ้ยเพลงใครวะ
เออ แต่ว่าถ้าเกิดอยากทำให้มันถูกเล็กๆน้อยๆก็คือว่าต้องปรับภาษาอังกฤษของเราให้ชัดประมาณหนึ่ง
ครับ
เช่น never เห็นไหม
เช่น never
like
like
wish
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 nothing
nothing
best
bed
นี่คำ best นั่นเตียงเลยที่พูดออกมา
<laughs> เตียงอยู่ตอนนี้
อันนั้นคือ I wish nothing but the best ให้เตียงเขาไปเลยให้เตียง ถ้าคำเบื้องต้นมันได้ประมาณหนึ่งเวลาเรามารวมกันในเพลงมันจะเป็น Never mind I find someone like you I wish I nothing but the best
Best
for you too ฉันร้องเพลงดีมาก ฉันชมตัวเองใช่
เสียงเพราะครับเสียงเพราะ
วันนี้นะ ความรู้ที่เอามาฝากก็คือคำว่า like นี่แหละ like ไทยชอบใช้ผิดเยอะมากตัวอย่างเช่น I like you จะแปลว่าฉันชอบคุณ
อ่ะยังไงครับ ชอบ ครับ
แต่ถ้าคุณไปเผลอเติม am
am
I am like you
I am like you
ฉันเป็นเหมือนคุณ
อ๋อ
การไม่แคร์ grammar ความหมายมันผิดนะแต่ฝรั่งก็คงเข้าใจแหละ
ผิดครับ
อยู่ดีๆแกมา I am like you นะ
<laughs> มีนะด้วย
คือแกคาดหวังอะไรจากอีกฝ่ายฉันถามหน่อย หรือบางคนแบบ I'm like you แล้วอยู่ดีก็ไปบอกว่า เฮ้ย กูเป็นเหมือนมึงอะ แต่คือลึกๆก็อยากพูดว่าชอบนะเว้ยแต่ดันแต่คือเนี่ยเตรียมตัวไปอุตส่าห์แต่งตัวดีเลยมีดวงมีกุหลงกุหลาบมาตายตอนแบบสุดท้ายอะอยู่ดีไปแบบ
ใช่แต่ว่าความหมายผิด
I'm like you
I like you นะ
เออนะ คือมันอะไรเข้าใจปะสมมติตอนเด็กเนี้ยเราพูดว่า
<laughs> เติมหน้าไปเลย ครับ
he likes football
อ่ะ
football นี่เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเนี่ยทับศัพท์ฟุตบอล
ฟุตบอล
คุยกับคนไทยฟุตบอลไปเลยแต่ภาษาอังกฤษ
ฟุตบอล
football
ฟุตบอล
football
บอลฟุตบอล
football โอเคเขาบอกว่า he likes football like ตรงนี้เติม s แปลว่าเขาชอบ
He likes football อ่าครับ
ฟุตบอล แต่ถ้าคุณไม่สนใจคุณไปพูดว่า he is like football นี่อะไรเขาเป็นเหมือน
ฟุตบอล
คืออะไรอ่ะ
ก็คือเขาจะด่าว่าไอ้นั่นอ่ะอ้วนกลม
ไม่หยุดอย่าด่ากัน ไม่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 ลดความเกลียดชังในสังคมเราจะไม่ด่ากัน
อ๋อ ขออภัยครับผมขออภัย
เห็นยังว่าการที่เราเรียน
ครับ
grammar ประมาณนึงมันสำคัญไหม
สำคัญครับ
ต่อไปนี้ถ้าเคอยากจะไปบอกฝรั่งว่าผมชอบคุณต้องพูดว่า
I like you
เออแต่ถ้าอยากจะบอกว่าผมเป็นเหมือนคุณต้องพูดว่า
I am like you
เฮ้ยเธอเก่งเธอเก่งเฮ้ยฉันปลื้มมากเลยอ่ะเนาะฉันขุดเธอออกมาจากตมได้แล้ว
โอ้ผมอยู่กับพี่ก๊อฟมาตั้งกี่อาทิตย์แล้วเนี่ยผมทำไม่ได้นะผมก็ตายแแล้ว
เอางี้เด็กๆตอนนี้เราอยู่กันมานานมากแล้วเนาะอยากจะบอกว่าเราสนับสนุนตลอดเลยว่านี่ไม่ใช่ภาษาของเราการรู้ภาษาอังกฤษไว้เพื่อประโยชน์ของเด็กๆเองในอนาคตแน่นอน
ครับผม
นะคะถ้าพี่ loukgolf ทำได้คนคนนี้ทำได้เด็กๆก็ต้องทำได้แต่เขาจะยืนยันค่ะเด็กๆครับ
สิ่งที่ผมทำได้เนี่ยคุณทำได้แน่นอนไม่ยากอย่างที่คุณคิดครับผม
I like you
I like you
ถ้าเกิดว่าแบบหลงรักกันขึ้นมาจริงๆทำไงอ่ะ
I
ไปไม่ถูกเลยอ่ะ กลัว
I
I like
I like you good
ลาแล้วเด็กฝึกต่อไปสวัสดีค่ะบาย
ครับผมสวัสดีครับ
สำหรับน้องๆม.ปลายที่สนใจเรียนภาษาอังกฤษคอร์สสดกับพี่ loukgolf ที่ angkriz ดูรายละเอียดได้ที่ www.angkriz.com ส่วนเด็กๆทั่วประเทศที่ไม่สามารถมาเรียนที่สถาบันได้ไม่ต้องเสียใจ น้องๆ สามารถเรียนออนไลน์กับพี่ loukgolf และพี่พอลเจ้าของภาษาจากกรุงลอนดอน ด้วยหลักสูตร The Front Row Project คอร์สเรียนออนไลน์ที่จะเพิ่มความรู้ความกล้า ให้น้องๆก้าวมาสู่แถวหน้าทางภาษาอังกฤษ สนุกสะดวกสาระแน่น เรียนที่ไหนก็ได้ เข้าไปเลือกคอร์สที่เหมาะสมกับตัวเองได้ที่ www.angkriz.com